ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ โปรดกดติดตาม โปรดกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสบายดีสเปเชียลด้วยครับผม VOLLEYBALL ทีมสาวไทยเบียดเอาชนะเวียดนามไปได้อย่างระทึก ด้วยสกอร์ 3-1 เซต คว้าเหรียญทองสมัยที่ 14 ไปครองอย่างงดงาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในมหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ 32 ปี 2023 ณ สนามโอลิมปิกสเตเดียม กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เกมในรอบชิงเหรียญทองเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทย พบกับทีมชาติเวียดนามที่กลับมาพบกันในนัดชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 3 ติดต่อกัน สาวไทยแชมป์เก่า 13 สมัยซ้อนของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนส่งผู้เล่นลงสนามนำโดยโสรยาพรมล่า ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ พิมพิทยาก๊กลำ หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง ปิยนุชแป้นน้อย สลับกับสุภัตราไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระ เซตแรกทีมสาวไทยเริ่มต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ทำแต้มออกนำในช่วงต้นเกม และทิ้งห่างในช่วงกลางเกม ก่อนที่จะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-17 นำ 1-0 เซต ทว่าเซตที่ 2 เวียดนามตั้งเกมได้และทำเกมรุกได้อย่างเด็ดขาด ก่อนที่ท้ายสุดจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปด้วยสกอร์ 25-21 ตีเสมอเป็น 1-1 เซต มาเซตที่ 3 เกมของทั้งสองทีมยังสูสี ผัดกันนำผัดกันตาม ก่อนที่ทั้งคู่จะทำแต้มเสมอกันที่ 24-24 และต้องเล่นแต้มเดียวกันอย่างตื่นเต้น ก่อนที่สุดท้ายสาวไทยจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปด้วยสกอร์ 32-30 กลับมานำ 2-1 เซต ถึงเซตที่ 4 เกมทีมไทยดีกว่านำตั้งแต่ต้นเกม แต่ช่วงท้ายเวียดนามก็ฮึดสู้ขึ้นมาได้ลุ้น หวาดเสียวก่อนที่สุดท้ายสาวไทยจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ด้วยสกอร์ 25-21 สรุปผลการแข่งขันไทยชนะเวียดนาม 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 25-17 21-25 32-30 25-21 เจินที่ทันทุย หัวเสากัปตันทีมชาติเวียดนามทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ 26 คะแนน รองมาเป็นพิมพิชยาก๊กลำ ดาวตบสาวไทยที่ทำไปด้วย 18 คะแนน สาวไทยคว้าแชมป์ซีเกมมาครองได้เป็นสมัยที่ 14 ติดต่อกัน นับตั้งแต่ปี 1995 และคว้าแชมป์รวมได้เป็นสมัยที่ 16 คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเวียดนามปีนี้นะครับ VOLLEYBALL มาได้ดีมากครับ แม้จะลูกตบลูกบล็อกนะครับ เหมือนว่าเขามาเพื่อสู้เพื่อจะเอาชนะไทยให้ได้นะครับ เหมือนแบบ มีขวัญกำลังใจนะครับเพิ่งได้ แชมป์สโมสรชิงแชมป์เอเชียมานะครับเพิ่งได้เป็นแชมป์ชนะไดมอนด์ฟู้ดมานะครับจากทีมไทย แต่ว่าอันนั้นนะครับก็คือเป็นสโมสรนะครับไดมอนด์ฟู้ดนะครับ แต่ว่า เวียดนามลืมไปหรือเปล่าครับที่ ที่ได้แชมป์สโมสรนะครับก็คือเขาเล่นที่บ้านมีเสียงเชียร์ มีกองเชียร์เยอะนะครับ สาวไทยสโมสร ไดมอนด์ฟู้ดก็อาจจะมีตกใจตื่นตระหนกเล็กน้อยนะครับ เลยทำให้สโมสรไดมอนด์ฟู้ดของไทยแพ้ไปนะครับ3-2 เซตเวียดนามก็ได้แชมป์สโมสรเอเชียเป็นหนแรกนะครับในรอบ 21 ปีแต่คราวนี้นะครับซีเกมนะครับ ครั้งที่ 32 กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยไทยครองเจ้านะครับอาเซียนมา16 ครั้งนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ติดต่อกัน 14 สมัยนะครับ ที่จะเอาชนะประเทศไทยคงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า ทีมไทยนี่ส่งมา full team เลยครับมาแบบเต็มรูปแบบไฟกระพริบเลยครับ เวียดนามก็คิดว่า เขาน่าจะทำได้หมายถึงว่า คิดว่าน่าจะปราบไทยได้กำลาบไทยได้นะครับเถลิงแบบเป็นแชมป์ซีเกมหนแรกนะครับแต่จริงๆแล้ว เวียดนามต้องรู้นะครับว่าระดับของเวียดนามเนี่ย อาจจะยังไม่ถึงนะครับแต่ว่า ไปพึ่งพา 4T มากไปนะครับถ้าไม่มี 4T นี่ก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่า4T นะครับ เจินที่เทนทุยนี่คือเป็นหัวเสาหลักนะครับของทีมชาติเวียดนามนะครับ คนนี้จะทำแต้มสูงสุดตลอดเวลานะครับ ตบลูกตบกระโดดตบนี่ค่อนข้างแบบแน่นอนนะครับแต่ถ้าขาด 4T นี่เมื่อไหร่เนี่ยเวียดนามก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เจินที่ทันทุยมาดีมากนะครับ 4T ของเวียดนามเขา เราต้องยอมรับนะครับว่าปีนี้เวียดนามมาดีมากๆเลยครับใน การเล่นวอลเลย์บอล ในซีเกมหนนี้นะครับ เข้ามาชิงกับไทยนะครับเขาเตรียมพร้อมมาดีว่ากะจะมาล้มไทยเต็มที่นะครับแต่ว่าเราก็เตรียมตัวมาดีนะครับถึงแม้จะขาดมือเซตอย่าง พรพันธ์ไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังได้มือเซตมาทดแทนถึงอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ คือ เซตที่2นะครับเป็นเซตที่เวียดนามค่อนข้างทำได้ดีมากเลยนะครับ เซตที่2เนี่ยคือเวียดนามตั้งเกมได้นะครับแล้วก็เกมรุกเล่นได้อย่างเด็ดขาดนะครับ อย่างโฟทีนี่ก็ตบได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนเพื่อนร่วมทีมก็บล็อกได้แน่นอนนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 25-21 นะครับ เซตที่2เนี่ยเป็นอะไรที่ สาวไทยเริ่มรวนนะครับ พอมาถึงเซตที่3อันนี้มันมากครับเซตที่3เซตที่3ผัดกันนำผัดกันตามนะครับสุดท้ายก็ เสมอกันที่ 24-24 ก่อนสุดท้ายสาวไทยจะเป็น ฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ 32-30 ก็คือว่า สาวไทยนิ่งกว่านะครับแต่ว่าก็หวาดเสียวเหลือเกินนะครับเพราะว่า เวียดนามก็เกือบจะปิดเกมได้หลายหลายครั้งเลยนะครับแต่ด้วยประสบการณ์สาวไทยนะครับด้วย เล่นระดับโลกมาหลายคนก็ช่วยกันเอาตัวรอดได้นะครับถ้าเกิดเซต3เราเนี่ย เสียเกมให้กับเวียดนามไปได้นะครับเสียเซตไปได้นะครับเวียดนามก็จะนำเรา2-1มาถึงเซตที่4เนี่ยเราจะแย่นะครับเพราะว่าความกดดันจะมาอยู่ที่เรานะครับเพราะว่าเวียดนามนำไป2-1เกมนะครับโมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมที่ว่าเซตที่3เนี่ย ทีมไทยนิ่งกว่าเวียดนามนะครับ พอถึงเข้าเซตที่4เหมือนว่า ทีมชาติไทยเริ่มจะจับทางเวียดนามได้แล้วนะครับก็ เอาชนะเบียดเอาชนะเวียดนามไปได้นะครับ 25-21 นะครับก็ ทำให้ดับฝันเวียดนามนะครับ ผมเห็นภาพ ของนักวอลเลย์บอลเวียดนามแล้วก็ค่อนข้างเห็นใจนะครับว่าเขาทุ่มเทมากแล้วก็รวมทั้งโค้ช บางคนก็นั่ง เหมือนจะร้องไห้นะครับบางคนก็นั่งแบบ เสียดายโฟทีอย่าง เจนที่ทันทุยก็เหมือนนั่งเหมือนหมดอะไรตายอยากครับเหมือนว่าเขาหวังเหรียญนี้มากนะครับเวียดนามถือว่าได้ประสบการณ์อันล้ำค่านะครับ ผมว่าเขามีความฮึกเหิมตั้งแต่ได้แชมป์สโมสรเอเชียชนะ ไดมอนด์ฟู้ดจากประเทศไทยก็ทำให้เขาฮึกเหิมนะครับ เขาก็อยากจะโค่นล้มทีมชาติไทยในชุดใหญ่ซีเกมที่ส่งมานะครับถึงแม้จะขาดมือเซตอย่างพรพันธ์นะครับ แต่ว่าเขาถือว่า เขามีโอกาสที่จะชนะเรานะครับเพราะว่ามือเซตอย่างพรพันธ์ ไม่ได้มาด้วยนะครับก็คืออาจจะแบบบาดเจ็บนะครับก็มีโสรยา พรมล่าเนี่ยอาจจะ เป็นมือเซตแทนนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าของเราเนี่ยมันทดแทนกันได้หมดนะครับ มีทั้ง พิมพิชยากกลำมหัทยาทัดดาวอัชราพรชัชชุออน สุภัตตาปิยนุชแป้นน้อย คือทีมเวิร์กเราค่อนข้างแน่นกว่าเวียดนามนะครับแต่เวียดนาม ส่วนมากจะพึ่งพาไปทางเจนที่ทันทุยนะครับโฟทีนั่นเองนะครับ ก็ถ้าขาดโฟทีก็เหมือนขาดใจนะครับแต่อย่างเราเนี่ยสามารถทดแทนกันได้นะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณเตือนมาแล้วนะครับว่าเวียดนามค่อยๆจี้ตามประเทศไทยมาแล้วนะครับแต่สาวไทยก็หยุดนิ่งไม่ได้นะครับ เราโชคดีอย่างนะครับที่เราแข่งกับทีมระดับโลกนะครับ ใน VNL แล้วก็ชิงแชมป์โลกทำให้เรามีประสบการณ์ นะครับมีความสามารถ มีพละกำลังอะไรที่ค่อนข้างดีกว่าเวียดนามนะครับตรงนี้นะครับที่ทำให้เราสามารถชนะเวียดนามได้ ทุกครั้งเวลาแข่งกันแต่ว่าสัญญาณเตือนก็เริ่มมาแล้วนะครับว่าเราหยุดนิ่งไม่ได้เวียดนามเขาอยากจะแซงอยากจะชนะเรามากนะครับ อันนี้มาสรุปนะครับ อันดับนะครับเหรียญทองวอลเลย์บอลก็ได้แก่ประเทศไทยนะครับเหรียญเงินก็ได้แก่เวียดนามเหรียญทองแดงได้แก่อินโดนีเซียแล้วก็ชิงอันดับนะครับอันดับ4ได้แก่ฟิลิปปินส์อันดับ5ได้แก่สิงคโปร์อันดับ6ได้แก่มาเลเซีย อันดับ7ได้แก่พม่า อันดับ8ได้แก่เจ้าภาพกัมพูชานะครับก็สรุป ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ ทีมชาติไทยก็ได้เหรียญทองวอลเลย์บอลหญิงชนะเวียดนามไป 3-1 เถลิงแชมป์ได้อย่างสมใจนะครับ ครับนั่นก็เป็น ข่าวสารวอลเลย์บอลไทยและเวียดนาม ยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับจะได้มีข่าวสารดีๆวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม